รายการสารพันน่ารู้ชุด ภาษาและวัฒนธรรมไทยสำหรับผู้สูงวัยหลังเกษียณ โดยภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ทราบหรือไม่คะว่า ผู้สูงวัยที่อยู่บ้านในช่วงเวลาหลังเกษียณตามลำพัง หลายท่านมีความรู้สึกเหงาหรือเบื่อหน่าย วิตกกังวลว่าควรจะทำอะไรต่อไปดี ไม่รู้จะจัดการกับเวลาว่าง และความรู้สึกว่างเปล่านี้อย่างไร สิ่งเหล่านี้ไม่ควรละเลยหรือปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะอาจนำไปสู่ภาวะของโรคซึมเศร้า และเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมได้ วันนี้รายการสารพันน่ารู้จึงอยากมาแนะนำกิจกรรมจิตอาสาที่เหมาะกับผู้สูงวัยให้ทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ กิจกรรมจิตอาสาหมายถึง กิจกรรมแห่งการให้ความดีงามทั้งปวงแก่เพื่อนมนุษย์โดยเต็มใจ พร้อมที่จะเสียสละทั้งแรงกาย แรงใจ แรงสติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ หรือสิ่งอันเป็นประโยชน์เพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนค่ะ โดยกิจกรรมแรกที่ดิฉันจะมาแนะนำในวันนี้คือ กิจกรรมจิตอาสาบริจาคสิ่งของ และเลี้ยงอาหารแก่ผู้ประสบภัย ตัวอย่างเช่นสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังเดือดร้อน ให้ได้รับการบรรเทาทุกข์ ซึ่งถือเป็นคุณค่าทางจิตใจที่ซื้อด้วยเงินไม่ได้เลยล่ะค่ะ กิจกรรมต่อมาคือ กิจกรรมจิตอาสาด้านดนตรีและศิลปะ ถ้าท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบและมีความรู้ในเรื่องของดนตรีและศิลปะ ท่านสามารถนำความรู้ที่มีไปต่อยอดสร้างความสุขให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาล หรือตามบ้านพักคนชรา อีกทั้งยังไปต่อยอดให้แก่เด็กด้อยโอกาส เพื่อให้สามารถพัฒนาและต่อยอดความรู้ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมไทย ถือเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบต่อไปอีกด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับกิจกรรมจิตอาสาที่ดิฉันหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างของผู้เกษียณอายุ ให้มีประโยชน์และยังสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกมากมายเลยล่ะค่ะ กิจกรรมที่ดิฉันหยิบยกมาแนะนำในวันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆเท่านั้นนะคะ ยังมีกิจกรรมจิตอาสามากมายสำหรับผู้สูงวัยให้ทุกท่านได้ออกไปเติมพลังกายพลังใจด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการสารพันน่ารู้ ชุด ภาษาและวัฒนธรรมไทยสำหรับผู้สูงวัยหลังเกษียณ ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ